นักการเมืองชื่อดังกลับมาอีกครั้ง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ก่อนหน้านี้ ได้รับการเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ด้วยคะแนน เก้าสิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมใหญ่ของพรรค ซึ่งเป็นการกลับมาของเขาหลังจากลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอภิสิทธิ์กล่าวว่า ใจผมไม่เคยไปไหน เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการกลับมาของเขานี่เป็นการกลับมาของหัวหน้าพรรคในเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์มีความนิยมตกต่ำลงมากที่สุด ในรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนับจากการก่อตั้ง หลังจากที่ได้รับเพียง ยี่สิบห้า ที่นั่งในสภาในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ที่น่าสนใจคือการกลับมาของนายอภิสิทธิ์ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก หลังจากที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคปชป.คนที่เก้าลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนื่องจากปัญหาสุขภาพ นายอภิสิทธิ์ได้เสนอขอมติจากที่ประชุมในการยกเว้นข้อบังคับเรื่องคุณสมบัติ ให้กับบุคคลที่เขาเลือกเองมาเป็นรองหัวหน้าพรรค แปด คนรวมถึงนายจุรีนุ่มแก้ว ดาวติ๊กต็อก ทิกทอก ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดแปด ล้านคน และเคยเป็นผู้สมัครสสพรรคชาติพัฒนากล้า นายอภิสิทธิ์เคยเป็นหัวหน้าพรรคปชป.คนที่เจ็ด และเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเข้ามาในการเมืองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่ออายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเขากลายเป็นหนึ่งในนักการเมืองอายุน้อยที่สุดของสภาและเป็นหัวหน้าพรรคปชป.ยาวนาน สิบสี่ ปี ในช่วงที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยเผชิญกับการชุมนุมทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนปช.แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ถูกกฎหมายฉุกเฉินจัดตั้งขึ้น และในช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์เลือดที่สี่แยกคอกวัวทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนนายอภิสิทธิ์กล่าวกับ บี บี ซี ว่าเป็นคืนที่ทุกข์ที่สุด ตั้งแต่เขาเป็นนายกรัฐมนตรี การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครั้งที่สาม ที่นายอภิสิทธิ์นำทัพสู้ศึกเลือกตั้งแต่ปชป.ตกที่นั่งพรรคต่ำร้อย จึงกลายเป็นครั้งแรกที่นายอภิสิทธิ์ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและยังลาออกจากการเป็นสสหลังจากการเลือกตั้งนั้น ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปชป.ยังตกที่นั่งพรรคเสี้ยวร้อยทำให้นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคคนที่แปดลาออกจากตำแหน่ง จึงต้องมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ ซึ่งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนถูกเลือกขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ นายอภิสิทธิ์ได้ประกาศถอนตัวออกจากการเป็นแคนดิเดต และยืนยันว่าไม่ได้มีเป้าหมายย้ายไปพรรคอื่นพรรคประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรในการนำทางของนายอภิสิทธิ์ ความคิดของคุณเกี่ยวกับการกลับมาของนายอภิสิทธิ์คุณเห็นด้วยหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็นเลย